เกลือจัดจัด เฮ้ยได้แล้ววะทุกคน5กล่องดีไหมทุกคน5กล่องดีกว่าเนาะไป
ครับผมก็สวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับผมวันนี้เราก็อยู่กับเว็บ141โซนนะครับผมก็เป็นเว็บเปิดใหม่นะครับ เปิดเพื่ออยากให้น้องๆได้ รหัสดีๆเล่นกับเล่นกันทุกคนโอ้โหทุกคนดูดิแบบเขาเขียนหน้าเว็บเลยนะดูดิทุกคน เป็นเว็บเปิดใหม่นะครับนี่นะครับ ก็จะมีผู้โชคดีล่าสุดอยู่นะครับ5รายการล่าสุดนะครับนี่สุ่มได้ของรางวัลหมัดไซตามะนะครับสุ่มได้เมื่อเวลา 1 ทุ่ม 49นี่ครับผมดูดิแบบมีคนสุ่มได้ของรางวัลมากมายเลยนะครับผมก็จะมาสอนวิธีการ สมัครสมาชิกกันก่อนเลยนะครับแล้วก็สมัครชื่อผู้ใช้งานนี่ครับผมแล้วก็ใส่ไปเลยนะครับใส่ไปตามที่เราจำได้เลยนะครับผม ใส่ไปมั่วๆเลยก็ได้นะครับแต่เราต้องจำได้นี่ครับผม นี่นะครับแล้วก็กดจะไม่ต้องใช้โปรแกรมอัตโนมัติต่อนะครับแล้วกดสมัครสมาชิกไปเลยนะครับผม นี่ครับอาจจะมีเสียงรบกวนขออภัยนี่ครับ สำเร็จนะครับสมัครสมาชิกสำเร็จนี่ครับผมมันก็จะเข้ามาหน้านี้ครับหลังจากนั้น เราก็กดเข้าไปตรงที่คำว่าเติมเงินนะครับ นี่ครับ เราจะเติมแบบ อั่งเปา wallet นะครับผม นี่เราก็ดูวิธีการเติมก็ได้นะครับนี่ครับเลื่อนมาตรงนี้นะนี่เห็นไหมครับ มันจะเขียนบอกอยู่นะครับผมแล้วก็มาตรงซองของขวัญนะครับแล้วก็กดสร้างซองนะครับเป็นหนึ่งซองนะครับแล้วก็กดสร้างซองนะครับ นี่ครับมันก็จะมาอย่างนี้แล้วกดยืนยันไปกดปุ่มยืนยันแล้วคัดลอกลิงก์มาครับประมาณนี้นะครับผม พอเราคัดลอกลิงก์มาแล้วก็เอามาวางไว้ตรงนี้แล้วกดเติมเครดิตไปเลยครับมันก็จะเด้งเข้ามาหน้าหลักเลยนะครับ ประมาณนี้ครับเดี๋ยวผมจะขออนุญาตไปเติมก่อนนะครับเดี๋ยวผมมานะครับผม โอเคนะครับหลังจากที่เราสุ่มไปหมดไปตั้งหลายเครดิตแล้วนะครับดูเครดิตผมเลย เหลืออยู่265นะครับจาก400เครดิตนะครับรอบนี้ผมจะทำการสุ่มนะครับผม สุ่มจนกว่าจะได้ครับเอาแบบจนกว่าจะได้ครับไม่ได้ไม่ยอมนะครับเติมเพิ่มเลยนะครับ คือแบบยังไงครับทุกคนรอบนี้มันต้องเฮ้ย เอ้าคิดว่าจะได้ ID หมวก S แต่ได้ ID แรกนาล็อกนะครับหัวค้างคาวนะครับเฮ้ยทุกคน นี่ไงทุกคนคือแบบมันเขียนบอกตรงนี้เลยนะผมก็ขอเซ็นเซอร์ไว้แล้วกันนะครับเพราะว่า เดี๋ยวมีคนแบบเข้าไปอะไรเงี้ยผมจะเอาไปเล่นแบบคนเดียวอะไรเงี้ยครับทุกคนก็คือมันได้จริงนะครับเว็บอะไรวะ141โซนนะครับผมเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้นะครับสำหรับท่านใดที่อยากจะ เล่นนะ
โอเคนะผมตอนนี้เราก็อยู่กับช่อง CY นะครับผม ก็วันนี้ผมก็จะพามาดู กิจกรรมตามกลับมานะครับผมและตอนนี้เราก็อยู่กับเกม Garena Free Fire เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ผมก็ได้ทำการตามกลับมาจนเรียบร้อยแล้วนะครับผม เดี๋ยวผมจะรับให้ดูเลยนะฮะ เดี๋ยวแป๊บนึงนะฮะนี่ ตามกลับมาจนครบแล้วนะครับนี่ผมจะขอรับไปเลยนะครับ อันนี้อะไรครับ เป็นกล่องศพนั่นเองนะฮะ โอเค ได้ทั้งหมด16 กล่องนะฮะ16 กล่องโอเคเดี๋ยวผมจะไปสุ่ม Lucky Royale ก่อนนะครับผม เป็น Diamond Royale นั่นเอง โอเคกด10 ครั้งไปเลยนะฮะ โอ้ไม่ได้เลย เกลือจัดเลยนะครับผม เกลือจัดจัด เฮ้ยได้แล้วทุกคน โอ้ยได้นิ่งแล้ว ทำไมมันดวงดีจังเลยวะเราอะ วันนี้มันก็เป็นกิจกรรมที่แบบ GM อันนี้ด้วยเนาะ GM แจกไอ้ผลึกคริสตัลนะ เนี่ยผมได้มา54อันแล้วเนาะ เมื่อเช้าผมก็แลกไปแล้วเนาะอันหนึ่ง ก็ประมาณนี้เลยโอเคเดี๋ยวเราจะมาเริ่มทำการเปิดไอ้กล่องนี้เลยนะครับ ผมจะเปิดไปก่อนนะครับ เปิดไป6กล่องก่อนนะครับแล้วค่อยเปิด10กล่องทีเดียวนะครับ เปิดไปนะฮะ โอ้โห 30,000 เลยนะทุกคนรอบนี้คือแบบจัดเต็มเลยนะครับ ตอนที่มันมาทุกรอบมันมาเป็น12,000เอาไม่ใช่ดิ12,000 19,000อะไรอย่างงี้นะครับแต่รอบนี้แม่งมา30,000เลย คือแบบได้ไปทีหนึ่งคือแบบโอ้โห แบบใช้จนไม่หมดอะใช้จนเบื่อครับ ผมว่าผมไม่น่าจะมีโอกาสได้หรอกนะ ผมไปดูคนใน TikTok สุ่มมาแม่ง ไม่มีใครได้สักคนเลยนะครับปกติ ผมจะเห็นคนได้อยู่โอเคเดี๋ยวเราจะเปิดแบบ5กล่องดีไหมทุกคน5กล่องดีกว่าเนาะไป โอ้โห เกลือจะจัด โอ้โห คือไม่ได้เลยครับทุกคนแต่ไม่เป็นไรนะครับเพราะว่าผม ทำใจมาแล้วแหละว่ายังไงมันก็ไม่ได้นะครับ โอเคเดี๋ยวเรามาสุ่มอันนี้เล่นๆกันนะครับเพื่อได้บัตร Evo เนาะ Evolution โอ้โหไม่ได้อะไรเลยทุกคน โอ้โหไม่ได้ ไอ้ลูกไอ้นี่สีม่วงเลยนี่ได้แล้วโอ้โหได้ที่แจกผมมีตั้งเกือบ40อันแล้วนะ มันก็เกินไปไม่ออกอะไรเลยอะ โอ้โห เกลือจะจัดเลยนะครับผม โอ้โหไม่ได้อะไรเลยทุกคนเอ้ย เกลือจัดๆเลยนะครับผม โอเคเดี๋ยวเรามาเปิดกล่องพวกนี้กัน เปิดไปเลยนะฮะ โอ้เกลืออีกแล้ว เปิดไปอีกรอบ ที่จริงมัน stack มันดีกว่านี้นะแต่ GM เขาน่าจะเอาไปปรับนะครับ เอาไปปรับให้เขาไปลด stack นะครับให้มันแบบ อันเนี้ยมันแบบ กระจอกลงนะครับผมแบบลด status อะไรเงี้ยนะครับผม โหได้มาตั้ง39อันนะครับ เยอะจัดๆเลยนะครับผม ก็ประมาณนี้เลยเนาะคลิปนี้ ใครที่เกิดชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้ช่อง CY ด้วยนะครับก็สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมจนจบนะครับผม พูดผิดตลอดเลยโอเคครับไปแล้วนะครับผม